กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
ข้อที่2เนี่ยห้ามส่งข้าวออกต่างประเทศถือเป็นกฎหมายเข้มงวดในสมัยกรุงธนบุรีก่อนผ่อนปลนในปลายสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เนื่อง สถานการณ์ การขาดแคลนข้าวเนี่ยดีขึ้นมากแล้วนะก็เลยยกเลิกกฎนี้ไปนะครับโดยต้องขอพระบรมราชานุญาตเป็นรายๆไปโดยระบุว่า ห้ามอย่าให้ผู้ใดซื้อข้าว นะซื้อข้าวก็คือซื้อข้าวภาษาโบราณนะครับข้าวก็คือข้าวนะครับขายข้าว ลงสำเภาแลเรือเสาเรือใบเป็นอันขาดทีเดียว ถ้า แลผู้รักษาเมืองกรมการราษฎรเมืองใดขัดสนเข้า จะแต่งเรือเข้ามาซื้อเข้าออก ไปเป็นกำลังราชการก็ให้บอกเข้ามา เมืองขึ้นกลาโหมกรมท่าให้เอาเนื้อความกราบบังคมทูลพระกรุณา ถ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้จะตวงเข้า ลงเรือลำใดให้บอกล่ามพนักงานกรมท่าและกรมนากำกับให้รู้จำนวนเข้า ถ้าผู้ใดลักลอบซื้อขายเข้าลงเรือ สำเภาและเรือเสาเรือใบ มีผู้มาร้องพิจารณาเป็นสัตว์ จะเอาตัวเป็นโทษนะ แม้จะมีการผ่อนปรนการส่งออกข้าวเนี่ยในอัตราภาษีข้าวส่งออกยังมีราคาสูงอยู่ทั้งนี้เนี่ยเพื่อลดการส่งออกข้าวไปนอกราชอาณาจักรหรือเคลื่อนย้ายออกจากภาคกลาง เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับ รัฐบาลในตัวด้วย 3 รัฐบาลไม่จะไม่กักตุนข้าว นะครับเพื่อค้ากำไรเกินควร มีการควบคุมราคาข้าวราคาเกวียนละ8 บาทสำหรับข้าวนาทุ่งและเกวียนละ10 บาทสำหรับข้าวนาสวนพร้อมทั้งมีบทลงโทษสำหรับผู้กักตุนแอบอ้างราชการแล้วขายข้าวเกินราคาที่ควบคุมด้วยนะฮะ จากนโยบายที่กล่าวมาเนี่ยนะเราก็จะเห็น จากการให้ความสำคัญและก็ความเข้มงวดของนโยบายข้าวตั้งแต่การกะเกณฑ์ไพร่พลมาช่วยกันทำนาหลวงสมัยกรุงธนบุรีการส่งเสริมให้เกิดการบุกเบิกที่นากำหนดอัตราการส่งออกรวมไปถึงป้องกันการกักตุนข้าวจนสร้างความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรในช่วงยุคของต้นรัตนโกสินทร์ด้วย
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกันวันนี้เวลาหมดเวลาครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ